ทำให้แมงกะพรุนมันจะเด้งแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะทุกคนนะช่วยทำให้แมงกะพรุนเราเด้งสวยเนาะทุกท่านเนาะหน่อยฮะทุกคนฮะเนี่ยครับแค่นี้ครับให้น้ำมันมีความสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากทราบว่าพี่หนูแมงกะพรุนเวลาเสียบเสร็จนะทุกคนนะทำไมแบบนี้เอามาไปฟิตน้ำแข็งแล้วมันไม่เด้งนะทุกคนนะวันนี้ผมเอาเทคนิคนะครับดีๆมาบอกพี่ๆน้องๆทำให้แมงกะพรุนปลาหมึกสายมันเด้งนะครับทุกคนฮะทุกท่านสังเกตนะครับน้ำตัวเนี้ยทุกคนฮะผมเสียบแล้วผมแช่น้ำไว้นะทุกคนนะขั้นตอนมันคือนะครับแยกแมงกะพรุนนะทุกคนนะน้ำตัวนี้สำคัญนะครับผมจะเอาน้ำตัวเนี้ยใส่ไปพร้อมแมงกะพรุนนะทุกคนนะทำแบบนี้ครับมาอย่างนั้นมานะครับแยกแมงกะพรุนออกทุกคนฮะเรียงแมงกะพรุนนะครับนี่ใส่ถังใหม่ทุกคนนะครับทีเด็ดมันคือนะครับน้ำนะทุกคนนะทีเด็ดมันคือน้ำนะครับทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้แมงกะพรุนมันเด้งเด้งมากนะทุกคนนะเนี่ยครับเด้งยังไงผมจะให้มันเด้งแบบนั้นนะถ้าพี่ๆน้องเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับเอาสูตรนี้ไปใช้นะแมงกะพรุนท่านจะเด้งยังไงก็ขายตามระยะเวลานั้นเลยมันจะเด้งแบบที่เราเสียบนี่แหละทุกคนนะที่ทุกท่านเห็นนี่แหละเนาะทุกคนเนาะหลายๆท่านว่าพี่หนูเสียบแมงกะพรุนแล้วมันไม่เด้งค่ะพี่ปลาหมึกสายด้วยนะครับทุกคนฮะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาเทคนิคดีๆนี้มาบอกพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนฮะนะครับ นี่ในการใส่เข้าไปนะครับ เราจะเติมน้ำทุกคนฮะน้ำในถังน้ำแข็งนี่แหละน้ำเย็นๆนี่แหละทุกคนฮะ นะครับแยกแมงกะพรุนฮะตักเข้าไป ทุกคนฮะน้ำสะอาดนะครับตัวนี้ครับนี่ครับแค่นี้ทุกท่านฮะแมงกะพรุนนะครับ มันจะเด้งมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะทุกคนนะผมก็ไม่รู้มันเพราะอะไรแต่ผมใช้สูตรนี้มานานแล้วนะทุกคนนะเนี่ยครับเป็นน้ำจากปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะมันออกมาจากปลาหมึกนี่แหละที่เราแช่ปลาหมึกไว้น้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทุกคนเนาะเนี่ยครับ ทำให้ท่วมแมงกะพรุนแค่นั้นเองเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับแมงกะพรุนท่านก็จะเด้งนะครับสดอยู่ตลอดเวลานะทุกคนนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็ เวลาเราจะไปขายน้ำตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาออกนะทุกคนนะทยอยเอาแมงกะพรุนออกขึ้นไปขายทุกคนเนาะน้ำตัวนี้ก็ปล่อยมันอยู่แบบนี้แหละนะครับที่สำคัญเดี๋ยวเราจะทำให้น้ำมันเย็นอยู่ตลอดเวลาคือนะครับใส่น้ำได้แล้วเอาน้ำแข็งโปะนิดหน่อยฮะทุกคนฮะเนี่ยครับแค่นี้ครับให้น้ำมันมีความเย็นนะครับทุกคนฮะนี่นะครับให้น้ำมันมีความเย็นแค่นี้ทุกคนฮะนะครับใช้น้ำแบบนี้เลยแค่นี้เลยทุกคนฮะไม่ต้องเทน้ำออกนะครับเราจะไปขายแล้วก็ปิดฝายกไปขายแบบนี้ทุกคนฮะแยกแมงกะพรุนออกจากปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะแยกแมงกะพรุนออกจากปลาหมึกนะครับแยกแมงกะพรุนออกจากปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะนะครับแมงกะพรุนน้ำที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนฮะไอ้น้ำตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับทำให้แมงกะพรุนมันจะเด้งแบบนี้อยู่ตลอดเวลาทุกคนนะ แมงกะพรุนมันจะเด้งแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยครับ นี่แมงกะพรุนจะเด้งแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเนาะหลายๆท่านถามว่ามีเทคนิคไหนที่ทำให้แมงกะพรุนกับปลาหมึกสายมันเด้งแล้วทำวิธีเดียวกันเลยฮะทุกคนนะทำวิธีเดียวกันเลยนะครับนี่ เรียบร้อยทุกคนฮะเนี่ยครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะทุกคนนะลองไปปรับใช้กันดูในแบบนี้เลยนะครับทุกคนฮะ นะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมนะครับแมงกะพรุนมันก็จะสดเด้งแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนนี้ สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านนะครับท่านไหนที่แมงกะพรุนไม่เด้งปลาหมึกสายก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ผมก็ใส่น้ำไว้นะทุกคนนะครับเดี๋ยวก็เอาน้ำแข็งโรยอีกครั้งหนึ่งนะครับจบครับปลาหมึกสายมันก็จะเด้งแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะทุกคนเนาะนะครับโดยรวมแล้วผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับที่ทำให้แมงกะพรุนมันเด้งอยู่ตลอดเวลานะปลาหมึกสายมันเด้งอยู่ตลอดเวลานะทุกคนนะเห็นไหมครับข้อดีของการเสียบแล้วเนี่ยเราแช่น้ำไว้แบบนี้ทุกคนฮะผมก็ไม่รู้ว่าแปลกเหมือนกันนะครับว่าเสียบปลาหมึกแช่น้ำเนี่ยมันเด้งฮะทุกคนฮะมันเด้งนะครับลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับถ้าเราเสียบเสร็จปุ๊บเราฟิตน้ำแข็งเลยเนี่ยปลาหมึกมันแดงฮะทุกคนฮะปลาหมึกมันไม่เด้งนะครับเสียบเสร็จนะครับสูตรของผมคือจะเอาแช่น้ำไว้แบบนี้เนี่ยวันนี้3 โมงผมจะไปขายผมจะเนี่ยจะเทน้ำออกแล้วไปขายเลยเนาะทุกคนเนาะแค่นั้นเองฮะทุกคนฮะแล้วก็ค่อยไปฟิตน้ำแข็งนะฟิตน้ำแข็งโอเคเนาะทุกคนเนาะนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะไปขายก็เทน้ำทิ้ง เดินทางเข้าไปในร้านขายน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งโม่ละเอียดก็เทบนปลาหมึกแค่นั้นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วค่อยเอาปลาหมึกไปวางขายนะครับทุกท่านเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับน้ำตัวนี้นะสำคัญเนาะทุกคนเนาะสำคัญนะครับเนี่ยครับ มันเป็นเทคนิคหนึ่งดีๆเนาะที่ช่วยทำให้แมงกะพรุนเราเด้งสวยเนาะทุกท่านเนาะเนี่ยครับเทคนิคดีๆแบบนี้หาได้ยากนะทุกคนนะครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับรับประกันเด้งแน่นอน 100% ฮะทุกคนฮะไม่ต้องใช้สารเคมีอย่างอื่นใช้น้ำเปล่าที่เราอยู่ในปลาหมึกเนี่ยทุกคนฮะแล้วอัดน้ำแข็งเข้าไปให้มันมีความเย็นแค่นั้นเองเนาะทุกคนเนาะโอเคยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านนะลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปทดลองกันดูนะครับผมก็สอนมาจากประสบการณ์ผมประมาณ11 ปีเนาะทุกคนเนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับทุกคนฮะนะครับ